สวัสดีครับ FC แล้วก็ทุกท่านที่ติดตามชม ไร่สวนผสมพลังงานแสงอาทิตย์ ช่อง YouTube ปฐมพร Channel นะครับ แล้วก็ เพจ Facebook นะครับ บันเทิงท่องเที่ยวนะครับ วันนี้ผมจะ มารีวิวระบบแสงโซลาร์เซลล์ ที่ใช้กับ เครื่องใช้ในครัวเรือนนะครับ มีสว่าน นะครับ มีสว่าน ที่ผมจะใช้วันนี้นะครับ หินเจียนะครับ680 วัตต์ 220 นะครับ รอบอยู่ที่ 1,000 รอบ วันนี้ผมจะมาลองดูแล้วก็ มีหม้อหุงข้าว พัดลม 4 อย่างนะครับ สว่าน หินเจียหม้อหุงข้าว พัดลม ผมจะใช้ไปพร้อมๆกันเลย ตอนนี้ผมจะรอแดดให้มัน แดดได้เต็มที่ก็คือ9 โมงนะครับ เพราะแผงโซลาร์เซลล์ต้องใช้แล้วครับ ต้องมีแสงอาทิตย์ จ้าๆมันถึงจะใช้งานได้ดีจริงๆนะครับ มาดูโวลต์ ที่จากแสงพลังงานแสงอาทิตย์นะครับจากแผงโซลาร์เซลล์ว่าตอนนี้8 โมงเนี่ย มันได้กี่โวลต์นะครับ เป็นโวลต์มาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นะครับ อันนี้คือโวลต์จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ400 โวลต์เป็นไฟ DC นะครับ ที่มาเข้าหัวเบรกเกอร์นี่นะครับ คือตอนนี้ผมยัง off แต่ผมยังไม่ได้ใช้งานไม่มีโหลดนะครับ ตัวนี้ผมยังปิดอยู่ ก็ได้อยู่400 โวลต์ DC อันผมจะ on ขึ้นเลยนะครับ มาผมจะ on ขึ้นนะครับ เมื่อผม on ขึ้นแล้ว เราก็มาดูโวลต์ครับ ก็ยังอยู่ที่400อยู่นะครับผม400 โวลต์นะครับ พอดีอินเวอร์เตอร์ทำงาน จ่ายเข้าในโหลดอินเวอร์เตอร์ก็โวลต์ก็จะตกลงมาแค่นี้ ไม่ถึง300นะครับ อันนี้เป็นโวลต์จริงๆนะครับ มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงตามแดดเพราะแดดยังไม่เต็มที่นะครับ ครับอินเวอร์เตอร์ที่ เอาไปใช้ ในครัวเรือนก็เป็น ชุด ไฮบริดนะครับ ตอนนี้ไฟออกมาก็230ครับ ตอนนี้ผมเสียบ ตู้เย็นอยู่ ตู้เย็น 4 คิวนะครับกินอยู่ที่ 0.5 แอมป์นะครับ อันนี้คือหน้าตาอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็บอกว่า230นะครับ ตอนนี้ก็จะ หุงข้าวนะครับ8 โมงกว่าแล้ว แสงก็ เพิ่มขึ้นมาเยอะ จะหุงข้าวใช้ หม้อหุงข้าวไฟฟ้านี่แหละครับ220เนี่ย จะหุงข้าวนะครับหม้อหุงข้าวแล้ว <coughs> นะครับ ปังแล้ว นะครับ ตอนนี้
ตอนสุกเข้ามาดูใหม่
หุงไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ ถ้าสุกแล้วก็จะมารอจนสุกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไป ใช้หินเจียดูนะครับ
ใช้พร้อมกัน3อย่างเลย2อย่างเลยเหรอ
ทำอย่างแล้วก็ตู้เย็นด้วย ตอนนี้
ตู้เย็นก็เสียบไว้แล้ว
ตู้เย็นก็เสียบไปแล้วนะครับ ลองเปิดดูที
มีความเย็น
ก็เย็นอยู่นะครับ นี่คือใช้ตู้เย็นด้วยนะครับ และผมก็จะใช้หินเจียนะครับ หินเจียตัวนี้680 วัตต์เกือบ แรงเลยครับ นะครับ ผมจะใช้ หินเจียนี่ตัดไม้นะครับ ใช้หินเจียตัดไม้ไผ่นะครับ จะตัด3ท่อนนะครับ มาลองดูกันนะครับ มันใช้ได้ไหม ตอนนี้ผมก็ เสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับ เสียบปลั๊กหินเจียเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะตัดไม้แล้ว ดูหินเจียนะครับ โอเคนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวกลับก่อน ให้ตัดขาดไปเลย ครับขาดเรียบร้อยครับ อันนี้ก็ใช้หินเจียนะครับ กับระบบ แผงโซลาร์เซลล์นะครับโดยไม่มีไฟฟ้าเลย นะครับครับเดี๋ยวผมจะตัดอีกท่อนที่2นะครับ ครับตัดเสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้คือใช้หินเจียนะครับผม ครับ ต่อไปผมก็จะ ใช้สว่าน สำหรับเจาะ ติดตั้งกระจกนะครับห้องน้ำ เจาะปูนนะครับ ใช้ได้ นะครับ กดเต็มที่เลย เรียบร้อยครับ อะไรร่วง มาดูหม้อหุงข้าวที่หุงไว้นะครับ ตัดแล้ว
มาถ่ายใกล้
นะครับมันตัดแล้วนะ ขึ้นที่วอร์มแล้ว เปิดดูครับให้มันดูอย่างนั้นนะโอเค
ดู
นะครับเนี่ยสุกแล้ว
สุกแล้วไปส่องใกล้ๆก็ได้ส่องเข้าไป นั่นแหละสุกแล้ว
สุกแล้วพร้อมกินนะครับอันนี้คือใช้ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับที่แปลงออกมาแล้วนะครับเปิดพัดลมด้วย
นี่ปั๊บ
พัดลมนะครับ ผมจะเปิดให้ดู
ตู้เย็นก็ยังใช้อยู่
ตู้เย็นก็ใช้อยู่หม้อหุงข้าวก็ใช้อยู่พัดลม นะครับ เปิดเบอร์2เลยครับ หมุนแล้ว พัดลมตั้งโต๊ะเลย นะครับ นี่คือ เครื่องใช้ในครัวเรือนนะครับ พัดลม ตู้เย็น หม้อหุงข้าว สว่านหินเจียพร้อมหมดเลยครับ ก็ใช้ได้แต่ว่าต้องให้แดดมันจ้าๆหน่อยคือ3 โมงขึ้นไปนะครับ ใช้ได้ครับ ครับช่วงกลางคืนก็ต้องใช้ไฟ แสงสว่างด้วยนะครับ ใช้ทั้งหมด3หลอดนะครับ ตอนนี้ก็เปิดพัดลมอยู่ กลางคืนนะครับผม ไฟแสงสว่างนะครับ หน้าบ้านแล้วก็ ในบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปดูที่ห้องน้ำนะครับ แสงสว่าง ห้องน้ำ จากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ กลางคืนก็มีแบตเตอรี่ ทั้งหมด2ลูกนะครับ ลูกละ150เป็น300แอมป์นะครับ ครับหลังจากที่ ผมได้ รีวิวดูนะครับ เครื่องใช้ในครัวเรือน ไม่ว่าจะเป็น ตู้เย็น พัดลม หินเจียสว่านไฟฟ้านะครับ ที่ใช้กับระบบ พลังงานแสงอาทิตย์ เราก็สามารถ นำมาใช้ได้ นะครับแต่ว่ายัง ก็ต้องดูอีกที่ว่า อุปกรณ์ที่เรามาใช้นะ มัน มีกี่วัตต์ พอถ้าเราเอามาใช้ โดยที่ไม่รู้วัตต์รู้โวลต์ การที่จะเอามาใช้กับพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผลมากเพราะว่า พลังงานแสงอาทิตย์นี่ไม่เหมือนไฟฟ้าถ้าไฟฟ้านี่ถ้าไฟฟ้าบ้านเราเนี่ย ถ้าเป็นไฟฟ้า220เนี่ย เราจะเอา มอเตอร์กี่แรงมาใส่ก็ได้ ตู้เย็นกี่คิวก็ได้แอร์กี่ BTU ก็ได้ นะครับ เพราะแรงดันของเขามันคงที่ ส่วน ระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยเราต้องรู้ กิโลวัตต์รู้โวลต์ ว่าที่จะนำมาใช้ในกี่วัตต์ เราถึงจะ หาอุปกรณ์หรืออินเวอร์เตอร์เนี้ย มา ใช้กับอุปกรณ์ เครื่องใช้ในครัวเรือนของเรานะครับ ให้มัน smooth ให้มัน ได้โซลาร์เซลล์ก็ไม่เหมือนไฟฟ้าครับ แต่ใช้ได้แต่ต้องหาต้องรู้ วัตต์รู้โวลต์และก็ เราจะได้ หาอินเวอร์เตอร์ที่เหมาะสมกับที่เรามาใช้นั้น มาใส่ให้มัน ใช้กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็คง ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ในการรีวิวครั้งนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับถ้าคลิปนี้มี เนื้อหาสาระ หรือท่านใด มี ข้อสงสัยอะไรก็สามารถที่จะ คอมเมนต์ใน เพจ Facebook บันเทิงท่องเที่ยวผมได้หรือก็ ไร่สวนผสมพลังงานแสงอาทิตย์ ช่อง YouTube ปฐมพร Channel ได้เลยนะครับ ถึงผมประสบการณ์ของผมไม่ถึง10 ปีหรือมากมายแต่ผมก็สามารถที่ จะหาคำตอบได้ตามที่ความรู้ของผมนะครับ เพราะสิ่งที่ทำมานี้ก็คือ ทำด้วยตัวเองนะครับ อบรมมาแล้วก็เอามา ลองทำดู ไม่ได้เอาความรู้ไม่ได้ไปถ่ายคลิปจากที่ไหนมา เป็นคลิปของผมผมทำด้วยตัวของผมเอง นำมาติดตั้งแล้วก็ นำอินเวอร์เตอร์ นำอุปกรณ์มาและอินเวอร์เตอร์มา ประยุกต์ใช้ นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ คือเราทำเองครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน ครับ สวัสดีครับ